มันจะเป็นยังไงถ้าเรามีอาณาจักรที่สร้างขึ้นมาเพื่อน้องแมวโดยเฉพาะ และมันจะเป็นยังไงถ้าเราได้มานอนพักผ่อนบนบ้านต้นไม้กลางธรรมชาติแบบนี้ พร้อมกับน้องแมวกว่า 50 ตัวที่คอยต้อนรับเราตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง
อุ้ย พนักงานต้อนรับ อ้าวนี่นอนโชว์ซะหน่อย
บางตัวก็ขี้อาย บางตัวเข้ามาคอเคลียร์ไม่ห่าง
ผมมานั่งเปิดกระเป๋าเนี่ย ผมก็ถูกล้อมรอบไปด้วย พวกเขาเหล่านี้
และบางตัวก็ปีนขึ้นมานอนอยู่บนตักเราหน้าตาเฉยเลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอ่ยปากสักคำนะ บอกเลยครับว่านี่คือสวรรค์ของทาสแมว
โอ้โหดูเขามองกล้องด้วย เฮ้ยพูดอะไร
จนอาจจะทำให้คุณไม่อยากกลับบ้านเลย และนี่คือการมาเยือนสวนแมวอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้เรากลับมาที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและรอบนี้เรามากันที่อำเภอแม่วางนะอำเภอนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ใครมีเวลาน้อยแล้วอยากแบบเที่ยวที่อื่นในเชียงใหม่บ้างครับแม่วางนี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าที่เที่ยวเยอะด้วยโดยเฉพาะที่เที่ยวธรรมชาตินะแต่ว่าครั้งนี้ครับความตั้งใจของเราเนี่ยคือการไปนอนค้างคืนกับแมวหลายสิบตัวครับเดี๋ยวทริปนี้ครับเราเลยเตรียมตัวช่วยพิเศษมาด้วยนะครับนี่เลยครับวิสกัสครับอาหารแมวรสชาติที่เหมียวพอใจทำจากเนื้อปลาแท้ๆครับนอกจากน้องแมวจะ happy กับรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ยนะยังได้สารอาหารที่ครบถ้วนและสมดุล 100% เพียงพอกับความต้องการในแต่ละวันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าพักกันครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตามจุดต่างๆกันก่อนนะครับไปดูกันว่าเที่ยวแม่วาง1วันไปที่ไหนบ้าง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่อีกแล้วนะฮะรอบนี้เราเน้นไปที่อำเภอแม่วางนะครับจริงๆต้องบอกว่าตั้งใจครับว่ารอบนี้เราจะพาเหล่าทาสแมวนะครับไปนอนกับแมวเหมียวกันที่บ้านต้นไม้คือต้องบอกว่าที่เนี่ยทีมงานเราเคยมาถ่ายนานมากแล้วนะครับเคยมาถ่ายแบบแรกๆเลยแต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะไปนอนที่นั่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เดือนพฤษภานะครับอากาศก็ ร้อนแต่ก็ไม่ร้อนมากแฮะ มีฝนตกเนี่ยที่เชียงใหม่มันจะเขียวๆนิดนึง นี่ฮะมินิมอลไหม มินิมอล โอ้ร้านสวย และนี่คือผู้เลี้ยงแมว คนนี้ก็มีแมว คนนี้ก็มีแมว ชอบโต๊ะนี้มากเลย แท่งปูนมาหล่อแล้วก็เอาไม้วาง top ข้างบนสไตล์เก๋อะ โอเคครับคาเฟ่น่ารักนะครับถ่ายรูปสวยกาแฟรสชาติอร่อยเลยเดี๋ยวเรา จะไปกินข้าวแล้วก็ไปจุดที่เป็นแบบชมวิวด้วยแถวแม่วางฮะ เดี๋ยวขับรถไปกัน
อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าอำเภอแม่วางเนี่ยเป็นหนึ่งในอำเภอที่มีธรรมชาติสวยงามโดดเด่นมากๆ ตั้งอยู่ตอนกลางของจังหวัดเชียงใหม่นะครับและมีพื้นที่ครอบคลุมอุทยานแห่งชาติถึง 3 แห่งด้วยกันเลยนะได้แก่อุทยานแห่งชาติแม่วาง อุทยานแห่งชาติออบขาน และก็อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กิจกรรมยอดฮิตนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบทำกันเมื่อมาแม่วาง อย่างแรกเลยครับคือการล่องแพครับเขานิยมนะครับกันไปในช่วงหน้าร้อนครับประมาณแบบกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่หลายคนชอบก็คือการเยี่ยมชมน้องช้างนั่นเองฮะที่แม่วางนะครับมีปางช้างแล้วก็ศูนย์อนุรักษ์ช้างอยู่หลายแห่งเลยนะนักท่องเที่ยวนะครับสามารถมาทำกิจกรรมกับช้างได้ด้วย เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ดีเลย ซึ่งเราเองครับก็เคยมาทำทั้ง 2 กิจกรรมไปแล้วนะเพราะฉะนั้นในรอบนี้ครับเราจะพาไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆที่แม่วางยังไม่เคยไปกัน
ถึงนะครับนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะฮะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่ามีพวกแบบร้านอาหารอะไรเงี้ยที่เขาตั้งริมน้ำเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งร้านนี้ครับ ชื่อว่าแม่วาง Mountain View นะครับน่ารักแบบข้างหน้าร้านเป็นแบบ feel แบบแคมป์ๆนิดนึงแล้วก็เปิดเพลงคุณว่านธนกิจ นะครับเสียงดังมาก เดี๋ยวกินข้าวที่นี่ด้วย
ในอำเภอแม่วางนะครับมีหนึ่งในแหล่งน้ำที่สำคัญมากๆครับนั่นคืออ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะคือในอดีตนะครับพื้นที่บริเวณนี้มักจะมีปัญหาน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนและขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะคนที่ทำการเกษตรกรรมนะครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะใช่ไหมอ่างเก็บน้ำนี้ครับก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนะครับนอกจากประโยชน์ทางการเกษตรแล้วเนี่ยรอบๆอ่างเก็บน้ำก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วย ซึ่งก็มีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะครับอย่างร้านที่เรามาเนี่ยก็บรรยากาศดีนะฮะสามารถมองเห็นวิวภูเขาอ่างเก็บน้ำได้รอบๆนะครับแต่อากาศก็จะร้อนๆนิดนึงนะช่วงนี้
คือมันยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน พุธนะฮะแต่ว่าบรรยากาศแบบดีอะ เนี่ยนะให้ดู เฮ้ยตรงนี้ทำน่ารักมากเหมือนแบบหอแบบ lifeguard ใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ริมอ่างเก็บน้ำ แต่ห้ามลงเล่นน้ำนะฮะ <laughs> เขาบอกไว้ก่อนอันตรายนะฮะเป็นจุดชมวิวเฉยๆนะครับที่นี่ เย็นๆน่าจะบรรยากาศดีเนาะหุยโอ้โหดูฝั่งนู้นดิเห็นภูเขาเห็นหมอก เรียบร้อยฮะ กินข้าวเสร็จเลยอาหารอร่อยใช้ได้นะบรรยากาศริมอ่างเก็บน้ำมันก็จะเป็น feel แบบเหมือนเรานั่งอยู่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะฮะแล้วก็ฝนมันกำลังจะตกมันเลยแบบค่อนข้างอบอ้าวนิดนึง เดี๋ยวจุดต่อไปครับ เราจะไปฝายฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปครับ นี่รอบๆสวยอยู่
และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ 80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษพิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย
ตอนนี้ครับมาถึงแล้วนี่คือฝายนอนนะฮะ โหสวยบรรยากาศดีนะฮะแล้วก็รอบๆนะครับเขาเหมือนเขาตั้งเป็นแคร่แบบนั่งกินข้าวกันแต่ไม่เห็นมีร้านอะไรเปิดนะฮะ เหมือนแค่มาตั้งเฉยๆอ่ะ อ๋อเขาเขียนว่าฝายนอนรัฐบาลสร้างมอบให้ราษฎรบ้านกาดนะฮะ ตรงนี้ก็คือ จุดที่เอาไว้หมุน ประตูฝาย
ตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวคลายร้อนของแม่วางนะครับเราอยู่กันที่ฝายนอนเป็นฝายน้ำล้นนะครับที่เขาสร้างเอาไว้ใช้จัดการทั้งน้ำในการเกษตรและใช้ในชุมชนและด้วยความที่ว่าน้ำมันค่อนข้างใสครับและไม่ลึกแล้วก็ไม่แรงเกินไปทำให้ช่วงหน้าร้อนคนจะชอบมาเล่นน้ำกันตรงนี้นะและปกตินะครับเขาจะมีพวกซุ้มของกินตั้งขายด้วยนะครับแต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยน่าจะไม่ใช่ช่วงที่เขามากันนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันตรงกับหน้าฝนแล้วใช่ไหมบรรยากาศมันก็แบบโอ้โหแบบเงียบเหงาอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครจะมาแนะนำว่าให้มาช่วงหน้าร้อนนะครับคนก็จะคึกคักหน่อยนะแล้วก็เป็นที่เล่นน้ำยอดนิยมด้วย
เอ๊ะผมไม่มั่นใจว่า มันไม่ใช่ฤดูเที่ยวใช่ไหม คือเคยเห็นในรูปอะว่าเขามีทำเป็นแคร่ครับลงไปในน้ำแล้วก็ คนก็มานั่งเล่นกัน แล้วก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยแล้วเขาก็ถ่ายรูปกับฝาย แต่เอาจริงๆมันสวยดีนะบรรยากาศมันค่อนข้างดี เหมือนฝนจะตกแล้วอะเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักเลยนะครับจริงๆเป้าหมายหลักของเราอะคือมาชิลๆอยู่ที่พักอยู่แล้วเพื่อจะมา เจอกับน้องแมวนะฮะบ้านสวน น้องแมวแล้วเหมือนเขาจะมีห้องใหม่เพิ่มด้วยนะจริงๆคนมานอนพักครับจอง Airbnb ได้นะครับในที่พักอะแต่ว่าตอนนี้เขาจะมีเหมือนห้องเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอันที่ทำใหม่มันหน้าตาเป็นยังไง ถึงแล้วนะฮะ บ้านสวนแมวเนี่ยก็คือ อยู่ในแม่วางแล้วก็มันจะต้องขับรถเข้ามาในป่านะครับตอนแรกก่อนทางเข้ามาก็จะงงนิดนึงว่าเฮ้ยมันมีอยู่ในนี้ด้วยเหรอก็คือต้องบอกว่าที่นี่เขาเอาแมวจรนะครับมาเลี้ยงเนาะมารวมที่นี่แล้วก็ทำเป็นที่พักด้วยครับเป็นแบบว่า feel แบบคล้ายๆโฮมสเตย์ฮะ เมื่อกี้ก็มีพนักงานเขามาช่วยยกกระเป๋าขึ้นไปด้วยก็ถือว่า บริการยอดเยี่ยมเหมือนกันนะ
และแน่นอนนะครับเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของทริปนี้แล้วครับเราจะมานอนกันที่สวนแมวแม่วางที่นี่ต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับอาณาจักรแมวที่อยู่กลางป่านะมีพื้นที่ราวๆ1ไร่เนี่ยนะครับจะถูกเปลี่ยนให้เป็นบ้านของน้องแมว50กว่าตัวซึ่งน้องๆแต่ละตัวครับเคยเป็นแมวจรที่เจ้าของที่เนี่ยเลี้ยงเอาไว้ในบ้านที่กรุงเทพนะครับก่อนที่จะย้ายน้องๆครับมาอยู่ที่นี่เพราะว่าอยากให้มีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอีกด้วยนะต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศของที่นี่ร่มรื่นมากๆนะครับซึ่งนอกจากเราจะมาเล่นกับน้องแมวแล้วเนี่ยนะเราสามารถนอนค้างที่นี่ได้ด้วยนะครับเป็นบ้านไม้ไผ่หลังใหญ่3ชั้นแล้วก็มีน้องแมวเนี่ยมาวนเวียนเป็นพนักงานต้อนรับอยู่รอบๆเราด้วยราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ประมาณ 6,900 บาทรวมอาหารเช้านะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเขามีแค่บ้านไม้ไผ่แค่หลังเดียวนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยครับเขาเพิ่งเพิ่มห้องพักใหม่เพิ่มมานะเป็นบ้านสวนกับบ้านแคมป์นะครับซึ่งจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้นะโดยเขามีราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะครับบ้านสวนอยู่ที่คืนละ 2,500 บาทส่วนบ้านแคมป์ครับอยู่ที่คืนละ 1,500 บาทซึ่งโชคดีมากนะครับเราเป็นกลุ่มแรกที่ได้นอนเนี่ยนะและถึงจะไม่ได้มาเข้ามาพักนะครับก็สามารถมาเล่นกับน้องแมวได้นะครับเพราะว่าที่นี่จะเปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับมีค่าเข้า 300 บาทพร้อมกับ Welcome Drink ถ้าอยากสั่งเมนูอาหารเครื่องดื่มนะครับก็เข้ามาได้เลยครับมีให้บริการเพิ่มเติมอีก
กรุณาเปิดอุ๊ยเป็นประตูห้องลับจักรกล
รหัสของฉัน
นี่ เพื่อป้องกันแมวออก ที่จับเอ้ย ที่ตั้งเป็นรูปน้องเหมียว
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้ย รีบมา รีบมาเหรอลูก เข้าก่อน เข้าไปข้างใน เร็ว เข้าไปข้างใน อุ้ย พนักงานต้อนรับ อ่ะหนีไปซะแล้ว อ้าวนี่นอนโชว์ซะหน่อย อันนี้ชื่ออะไรนะครับ น้ำฝน น้ำฝนต้อนรับหน่อย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอุ้มแมว
บูบูค่ะ
อ้าวแงบแน่
ตัวแงบเหรอ
แงบแน่
ไม่หนูชอบ
นี่ฮะตรงนี้เป็นที่นั่งพักนะครับแล้วก็ มีกระโจมแมว และเจ้าเหมียวดำที่นั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ อ้าว และอุ๊ยไอ้อ้วง ไอ้อ้วงเองเป็นใครอ่ะไอ้อ้วง ในขณะที่ผมมานั่งเปิดกระเป๋าเนี่ย ผมก็ถูกล้อมรอบไปด้วย พวกเขาเหล่านี้ นี่ เขาประชิดตัวผมแล้ว จากด้านหลัง นี่เรียกว่าสวรรค์ของคนรักแมวเนี่ย เจอทุกที่ว่าไงโอเคทักทาย แงว อันนี้ข้างบนนะ อีเจอกันอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นห้อง feel แบบ ล็อบบี้อะนะ ห้องนั่งเล่นโอ้ยมีจริงนะทำดูดีมากคือ มีลำโพงมาเชลนี่ อ่ะ มียามเฝ้าซะอย่างนั้นนะครับไปไม่ได้แล้ว ขอผ่านได้ไหม ขอไปได้ไหมล่ะ อ๋อแต่เขามีอันนี้ให้นะฮะ อารมณ์แบบแอร์ ลองเปิดก่อน อ้าว มีคนนอนอยู่ข้างในเหรอ ขอโทษที ขอโทษที่รบกวนครับ ขอเข้าไปดูได้ไหมล่ะ เอ้าโอ้ยมีแขกพักหมดแล้วอะดิ <laughs> ขอมองด้วยมองแรง ขอมาลองเทสไม่ได้เหรอ ขอมาดูห้องนอนไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้นะ ก็มันบ้านเขาอะเนาะเราก็เป็นแบบเหมือนคนที่มารบกวนอะ ถ้าทุกที่เขาอะครับจะมีบ้านแมวเต็มเลยนะเห็นปะ เป็นบ้านเป็นหลังๆเป็นหลังๆเนี่ยให้แมว อันนี้จะเป็นโซนบ้านพักใหม่ครับที่เขาทำ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า โอเคฮะ
เสือ
อ๋อยังมีคนซ่อนอยู่ในนี้ด้วย <laughs> อันนี้คือถูกขังป่ะครับ
อันนี้คือเขาออกมาเองค่ะเขาชอบ
ใช่ไหมแล้วก็ออกไปไม่ได้
ออกไปไม่ได้เป็นห้อง VIP
<laughs> อยู่คนเดียวเลย
อยู่คนเดียว
อุ้ย อันนี้แมวพันธุ์อะไรครับ
อันนี้แมว
<laughs>
แมวชื่อหมาทรีค่ะ
มาทรี
ทรี
มาทรี
ทรี
ทรี ทรีทรี
มีไฟดับมีไฟฟ้าแล้วมีสายไฟแล้วแม่
ไฟดับไฟฟ้าสายไฟ
แล้วแม่ชื่อ
แล้วก็พีที
โอ้โห
แม่ชื่อพีที
ทรี
อันนี้
แม่ชื่อ342ค่ะ342แมวทั้ง4ตัวเนี่ยเขาจะอยู่ชั้นล่างเนี่ยอ้าวนี่ตัวแม่ค่ะ
อ๋อ
ตัวแม่ ไม่342
ตัวแม่ตีปิงปอง
ตัวแม่ แต่คนอยู่ข้างบนนะคะข้างล่างแมวอยู่ข้างล่างให้คนอยู่ข้างบนนะ
อันนี้ห้องนอนนะฮะ ห้องนอนที่ถ้าเกิดว่าไม่นอนบ้านต้นไม้ นี่มีหลังหนึ่ง ก็คือแบบ แมวทุกตัวนะครับมีบ้านที่เป็นแบบคล้ายๆแบบ กระท่อมของตัวเองอะแล้วก็เขามีก็จุดยากันยุงไว้ให้ด้วย เมื่อกี้พี่จูดี้แนะนำให้เราลอง ไปห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของ Airbnb มันจะเขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่า วิวอลังการวิวหลักล้านจริงหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ที่เขาบอกว่ามันอลังการนั่นจริงหรือไม่ เปิดยังไงวะ อุ้ยโห My God เธอ มีอ่างอาบน้ำ โอ้โห อันนี้สำหรับคนที่จอง Airbnb ครับ แช่น้ำแล้วแบบไอ้นี่ได้อะ อย่างดี อันนี้ก็เป็นแบบตรงแบบอ่างล้างหน้านะฮะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ โหสวยมาก โอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากๆอ่ะ นะครับ จริงๆถ้ามาช่วงที่มันหนาวนี่น่าจะแบบสุดยอดเลยนะคือต้องบอกก่อนว่าเวลาเรามาอยู่ป่าครับทุกคนต้องเก็ตนิดนึงว่าแบบถ้าช่วงนี้มันเป็นฝนใช่ไหมครับเป็นร้อนๆฝนๆแมลงจะเยอะอันนี้ก็เป็นข้อเสียหนึ่งของ ที่พักที่อยู่ในป่าเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีแมลงนะครับซึ่งตอนนั้นน่าจะพีคมากแต่มีแมลงเยอะส่วนใหญ่แล้วก็ฉีดพวกยากันได้แหละมันไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะฮะกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ25องศาอารมณ์แบบเปิดแอร์ก็ถือว่าเย็นอยู่เพราะนั้นถ้าใครนอนเนี่ยบนบ้านต้นไม้เนี่ยครับเปิดพัดลมนี่ก็ถือว่าน่าจะสบายเลย และที่นี่ก็ร่มเย็นด้วยแล้วก็ถ้าใครรักแมวนะครับ เรามีแมวให้คุณนะครับน่าจะหลายตัวเลยแหละเพราะว่าแมวมันก็อยู่เฝ้าทุกจุดเนาะในห้องนอนก็มี
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าที่นี่น้องแมวเยอะมากนะและเราเนี่ยก็เตรียมวิสกัสนะครับอาหารเปียกมาหลากหลายรสชาติเลยน้องแมวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีรสชาติโปรดต่างกันออกไปนะก็ได้ความอร่อยที่หลากหลายนะครับเหมียวไม่มีเบื่อแน่นอนซึ่งอาหารแมวของวิสกัสเนี่ยนะครับมีคุณค่าสารอาหารครบถ้วนสมดุล 100% เพียงพอต่อความต้องการในแต่ละวันและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับทำให้เจ้าเหมียวเนี่ยแข็งแรงและที่สำคัญอาหารของน้องแมวเนี่ยทำมาจากเนื้อปลาแท้ๆทำให้มีกลิ่นหอมเนื้อสัมผัสดีเพิ่มความน่ากินให้น้องแมวและยังมีโอเมก้า3และ6อีกด้วย
จริงๆต้องบอกว่าที่เรามาเยอะเนี่ยมันจะเป็นสำหรับแมวแบบอายุ1ปีแต่ว่าเนื่องจากไอ้ตรงแถวบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นแมวเขาเรียกว่า แมวเก่านะครับก็คือแมวสูงอายุเขามีจานนี่จานน่ารักมากอ้าว ไม่เหลือใครแล้วทีนี้นั่งพูดนานไปหน่อย เดี๋ยวเราให้เทพแมวเรียกแมวมาดีกว่าจุ๊บเรียกแมวมาเมียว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 เม
หนูใจเย็นลูก
ียวอุ๊ยทันทีทันใด มีเปียกเลยล่ะนุชนี่
หรือมันอยู่ใน
ดูดิทุกตัวน่าจะแบบมองแบบเกรงใจแบบว่าอยากกินแต่ไม่กล้าแย่ง ส่วนท่านนี้นะครับต้องเรียกได้ว่า เป็นแมวเก่าเก่าเกมนะครับที่อาศัยอยู่ที่นี่มานาน ตอนนี้ก็เลยเฮ้ย มองหน้ากันแล้ว <laughs> มองหน้ากันแล้ว มองหน้ากันแล้วจะไฟกันแล้วนี่ นี่ครับนี่หุยกินทันทีเลย
ตัวนี้ไม่น่าติดเชื้อ
ขอแค่ไอ้รุ่นใหญ่ตัวเมื่อกี้ออกไปครับตัวนี้ก็เข้าทันทีแปลว่ารสปลาทูน่านี้มันอร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าดูสิครับเขากินไม่หยุดเลย ตอนนี้เย็นแล้วนะครับอากาศเริ่มแบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้จะให้ดูข้างล่าง นี่โซนนี้เราเดินลงมาได้นะฮะ มีพนักงานต้อนรับทุกที่ มีกรงเหมียว นี่มีที่นั่งเล่นด้วย อยู่กันเต็มเลย โอเคครับปกติเขาจะพายเรือเก็บลิ้นจี่กันนะฮะแต่ตอนนี้ลิ้นจี่เหลือน้อยแล้ว แต่เราก็ยังอยากพายอ๋อยังไม่ได้แก้มัด จริงๆพายทีละข้างน่าจะถนัดกว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ ใต้นี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมีปลาดุกยักษ์อยู่ซึ่งผมเห็นไปแล้วแวบๆเพราะว่าตอนให้อาหารอ่ะมันโผล่หัวขึ้นมาแบบกินข้าวแป๊บหนึ่ง แล้วตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบ สุดๆอ่ะ นี่ พายเรือวนในอ่าง นี่ฮะเรามารอกินข้าวตรงบ้านสวนนะครับ อะไรนะ
เขาจะมีเลือกเป็นเซต3อย่าง4อย่าง5อย่างซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป
ตกประมาณ1,000 กว่าบาทนะเท่าที่เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็บอกเขาได้ว่าแพ้อาหารไหมหรือว่า
อือฮึ
ไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรบ้าง
เขาจะทำให้กิน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะทำอร่อยขนาดไหนนะ ระหว่างนี้ก็นั่งชิวๆไปนั่งดูน้ำชิวไปแต่ถ้าโซนนี้จะมีแมวแค่4ตัวซึ่งอยู่ข้างล่างเลยไม่ขึ้นมา
เป็นแมวล่ะ
โอเคครับก็อาหารจะมีให้สั่งหลายราคานะครับแต่ว่าเราเลือกเป็นแบบ5อย่างครับ5อย่างในราคา1999นะครับก็ตีว่า 2,000 นะมีข้าวให้มีกับข้าว5อย่างวันนี้มีน่าจะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วง มีปีกไก่ทอดมีบรอกโคลีผัดกุ้ง หมูผัดพริกเกลือส่วนไข่เจียวของคือของที่แถมมานะครับเพราะว่าผมอยากกินแค่นั้นเลย นะ เอาละครับคุณผู้ชมเชฟเขาบอกว่าของมันดี เราก็กินที่หมูกรอบก่อน อร่อย ตอนเย็นบรรยากาศดีมากคือ มันแบบมีเสียงนกแบบ เสียงนกเสียงแมลงอยู่ตลอดเวลาแบบดีอ่ะ มื้อไก่อร่อยมาก
เขาบอกว่าต้องกินกับซอสบาร์บีคิว
ผมไม่เชื่อคุณหรอก ซอสบาร์บีคิวจะหวานๆนะแต่ผมว่า ผมชอบแบบไม่ใส่ซอสเพราะว่า มันเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ รส เฮ้ยโอ้โห แซ่บถึงใจ อย่างสุดท้ายที่ผม request ไป อร่อยฮะ นี่แหละครับก็เป็นอาหารที่เรากินที่หรือจริงๆก็บอกว่าไปกินข้างนอกก็ได้เนาะขับรถไปประมาณไม่เกิน10นาที
10 ถึง 15 นาที
10-15 นาทีมีร้านอยู่ข้างนอกเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบขี้เกียจออกไปข้างนอกอยากอยู่ตรงนี้ครับ ก็ ราคาประมาณหนึ่งเพราะว่าพ่อครัวเนี่ยต้องนั่งรถมาทำกับข้าวให้เรากินนะแต่ถือว่าแบบอร่อยใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็อยู่ในบรรยากาศแบบ อย่างเงี้ยอยู่ในบ้านธรรมชาติทุกอย่าง ยอดเยี่ยมไปกินข้าวครับ เรียบร้อยนะครับกินข้าวกันเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปนอนกันนะใครนะครับชอบนอนกับน้องแมวนะครับถ้าบ้านต้นไม้นี่ผมบอกเลยว่า คุณจะได้นอนกับแมวหรือบางทีแมวอาจจะแย่งที่นอนคุณก็เป็นได้เพราะว่าตอนผมมาก็แย่งไปแล้วนะฮะ ส่วนถ้าเป็นนอนตรงบ้านสวนเนี่ยข้างล่างจะมีน้องแมวอยู่ครับก็มีน้องหมาให้1ตัวด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครนอนบ้านแคมป์ตรงนั้นก็จะไม่มีใครมายุ่งนะ มันจะไกลไปหน่อยก็เอาตามความชอบของคุณนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปนอนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับไปดูว่าตอนเช้าบรรยากาศเป็นยังไง ไป อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน นะครับเช้าอันแสนสดใสครับ กินมะม่วง
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อาหารเป็น
<laughs>
ข้าวต้มแต่เป็นข้าวต้มที่ อลังการอยู่ เมื่อคืนคุณนอน
เข้าไปเลยกินไม่รู้เรื่อง
กับแมวอ่ะ
มีความสุขมาก
มันมานอนด้วยเลยฮะ
เข้าไปเลย
ใช่มันตามมา
กินไม่รู้เรื่อง
แล้วมันก็มาตีกันบนตัวหนู
<laughs>
<laughs> หนูก็เฮ้ยหยุดรักมาก
เหมือนแย่งกันนอนเนี่ยเหรอ
มันแย่งกันจะอยู่กับตัวหนูอะแล้วหนูก็ต้องแบบแยกมันออก
นี่ ทุกคนนะนี่คือการถูกแย่งความรัก
ใช่ ใครทาสแมวคือ ห้ามพลาด
เนี่ย ผลไม้นี่คือเยอะสุดๆเพราะว่าเขาบอกเป็นหน้าที่ผลไม้ออก ผลนะฮะ
ออกช่ำ
ก็ นี่ฮะบรรยากาศ โอ้เช้าๆมานอนกันเต็มเลย นี่เหลือบตามอง โอ้โห กิ้งเกือกกันเต็มไปหมด ระหว่างทางก็เจอ นี่แหละที่นี่ก็เป็นสุดยอดของ ความฟินของทาสแมวนะฮะ ใครรักแมวก็ ต้องมานะครับ ส่วนที่นอนนะฮะก็จริงๆนอนสบายนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนแล้วแต่ฤดูถ้าอย่างฤดูเนี้ยก็จะมีแมลงเยอะหน่อย นะครับก็ต้องเข้าความเข้าใจนิดนึงนะครับก่อนจะมานอนพักนะครับ แต่ถ้าเป็นหนาวๆเนี่ยแมลงมันก็จะน้อยมันแล้วแต่ช่วง นี่ฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับแม่วางเนี่ยก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งนะที่แบบมีอะไรให้เที่ยวนะครับซึ่งเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักจริงๆมันจะมีไปล่องแพนะครับที่แม่วางด้วยเนาะใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับแต่ถ้าใครต้องการความสงบครับอยากหาที่พักผ่อนนะครับแบบเงียบๆนะฮะนี่ฮะสวนแมวแม่วางจริงๆจะมานอนก็ได้นะครับแบบที่เรามานอนหรือว่าจะแวะมาเที่ยวเฉยๆก็ได้ครับก็มีค่าเข้าเนาะเพราะที่นี่เขาก็ดูแลแมวแบบเยอะมากครับแบบเพราะฉะนั้นใครรักแมวนะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าแมวที่นี่ครับน่ารักมากรับแขกสุดๆนะครับบางตัวขี้อ้อนบางตัวเนี่ยมานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบน่ารักอ่ะและแน่นอนฮะทุกคนรู้อยู่แล้วคนที่เป็นทาสแมวนะครับส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้แมวสุขภาพเราดีนะครับก็คือเรื่องของอาหารนั่นเองครับบ้านไหนมีน้องแมวครับผมอยากแนะนำครับนี่ฮะวิสกัสนะครับผมนี่ติดบ้านเอาไว้เลยนะครับเพราะว่านี่คืออาหารรสชาติที่น้องเหมียวพอใจกินได้ไม่มีเบื่อนะครับผมถามเหมียวมาแล้วครับเหมียวมันพอใจมากนะครับมันกินไปจนเกลี้ยงเลยนะซึ่งเขาก็มีให้เลือกทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบเม็ดเลยนะครับและยังมีรสชาติให้เลือกหลากหลายด้วยครับแต่นอกจากเรื่องรสชาติแล้วเนี่ยนะครับยังมีคุณค่าสารอาหารครบถ้วนสมดุล 100% อีกด้วยนะครับผมซึ่งจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องแมวของเราเนี่ยครับได้แข็งแรงและยังหาซื้อได้ง่ายสะดวกมากๆครับห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับจะเป็น pet shop หรือว่าจะช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee Lazada ไปหาซื้อได้เลยครับสำหรับทาสแมวทั้งหลายนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางออกจากแม่วางแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อาหารแมวเหล่านี้นะครับผมก็จะทำการนะครับส่งมอบให้สู่บ้านสวนแมวแม่วางกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับได้กินกันอิ่มแน่ครับจิ้งจุก นะครับบุญหลงนะฮะ ชื่ออะไรอีกนะ ล็อกเก็ตเฮ้ยนั่นแหละ โอเคฮะไปครับไว้เจอกันใหม่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับบ๊ายบาย